สวัสดีครับพี่น้องครับผม ฝนก็มาฟ้าก็ฮ้องครับผม ฝนนะครับกำลังมาครับผม เอ้ย ฝนกำลังมานะครับผม ฟ้าก็ฮ้องพี่น้อง ครับ ปุ๋ยกะสิหว่านพี่น้อง ปุ๋ยกะสิหว่านนะครับ เขาได้ยินเสียงฟ้าบ่ ฟ้ากำลังฮ้องนะครับ กำลังสิเล็งนะครับผม เอา เล็งฟ้าหว่านปุ๋ยให้แล้วพี่น้อง เอาไผว่างมาซอยกันนะครับเด้อ ก่อนฝนสิมา ฟ้ากำลังฮ้อง อ่ะครับพี่น้อง มาหว่านซอยกันครับผม เนี่ยพี่น้อง เขา โอ้ ข้าวนาปังครับ ชีวิตลูกชาวนาก็จั่งซี้แหละครับ เกิดมาบ่ได้อยู่บนกองเงินกองทองครับ หาเฮ็ดหาทำไปแหละครับ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นพาเฮ็ดมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณพุ้นละครับ หว่านปุ๋ยลงไปอีกนะครับ ปุ๋ยรอบนี้แล้วก็สิปล่อยเลยครับบัดนี้ ก็สิฉีดฮอร์โมนทีเดียวยามตั้งท้อง ยามมานนะครับ ไผอยู่ใกล้ก็มาซอยกันนะครับ โอ้ย ดีแล้ว เบยออกไปแล้วฝนทางพุ้นครับ ฝนก็มา ลมก็มาครับ เอาฟ้าวมา ฟ้าวมา มา ฟ้าว ฟ้าวกันครับ ได้ยินเสียงฟ้าบ่ครับพี่น้อง สามันเถาะ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน ครับผม กลัวมันละ หว่านไปเลย บ่หว่านก็บ่แล้วครับ ไปหลายๆ รถ หว่านหลายก็งามหลาย เอาเบิ่งข้างหน้าครับบัดนี้ ครับ หว่านหลายก็งามหลายครับ คือจั่งผงชูรสนี่แหละ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้ก็ปุ๋ยกับหว่าน หว่านหลายก็งาม งามหลายครับ <laughs> หว่านหน่อยก็งามหน่อยครับ ครับ ฟ้าฮ้องกัน อยู่ส่วนฟ้าพุ้นละ อยู่ใต้ฟ้าบ่ย้านดอกเดี๋ยวฝน มาเด้อครับเด้อ ครับ ปุ๋ย ตัวนี้แตกกอรับรวง แตกกอว่าซั่นว่า แตกกอเขียวนาน เพิ่นว่าดอกว่า นะครับ ไผอยู่ใกล้ๆ มาเด้อ มาหลายก็งามหลาย มาหน่อยก็งามหน่อยพี่น้อง ครับ ลมเข้ามา ฝน <laughs> เบยออกแล้ว <laughs> เขาเห็นฝนหว่านปุ๋ยที่ครับฝนอะ แต่ว่าก็อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังตั้งเข้ามากันหมดพี่น้อง เบ้ย คักคัก เอา เดี๋ยวฟ้าวหว่านก่อนครับพี่น้อง